ข้าวฟ่างนี่ดื้อใหญ่แล้วนะ
ก็แม่ใช้งานผมอยู่ได้พอไปเล่นกับเพื่อนแล้ว แม่น่าเบื่อมากใช้งานอยู่ได้รำคาญจังเลย
Oh no!
ข้าวฟ่างทำไมวันนี้ดูหงุดหงิดจังเลยลูก
ก็แม่ใช้งานอยู่ได้ใช้ทำนู่นทำนี่ทั้งวันเดี๋ยวให้ล้างจานเดี๋ยวล้างห้องน้ำไหนจะกวาดบ้านถูบ้านอีกผมจะเล่นเกม Free Fire กับ Roblox กับเพื่อนจะออกไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่ให้ไป
เรื่องเล่นเนี่ยป้าตาถนัดเลยเอางี้ข้าวฟ่างมาข้างในมาเดี๋ยวมาเล่นกับป้าตา
ก็ดีเหมือนกันครับผมกำลังเซ็งๆเบื่อๆอยู่พอดี
ใครถืออิฐได้นานกว่ากันคนนั้นชนะจะได้กินขนมไม้แล้วก็ขนมเยลลี่ฟรีด้วยโอเคปะล่ะ
โอเคครับ โอ้ยผมไม่เล่นแล้วครับผมยอมแพ้แล้วครับอิฐมันหนักอะผมเหนื่อยผมเมื่อยมือครับผมไม่อยากเล่นแล้วครับ
อ้าวถ้าข้าวฟ่างไม่อยากเล่นถืออิฐแล้วถ้าอย่างนั้นมาเล่นกับนมสดลูกหมาของป้าตาไหมลูก
จริงๆเหรอครับผมชอบเล่นกับลูกหมามากเลยครับผมเล่นได้ไม่เบื่อเลย
แต่นมสดเนี่ยยังเป็นลูกสุนัขอยู่นะข้าวฟ่างต้องคอยป้อนนมป้อนอาหารแล้วเดี๋ยวต้องคอยเล่นด้วยทานนมสดอาบน้ำเก็บอื้อให้นมสดด้วยหนูโอเคไหม
ได้เลยครับมานี่เลยอุ้ย กินกินกินโอ้น่ารักจังเลยโอ้กินนมกินนมกินนม อีนมสดมาทั้งเออทั้งฉี่เลยอีผมไม่เอาแล้วผมไม่เลี้ยงแล้วอ่ะ ผมไม่อยากเล่นได้แล้วอีสกปรก
โอเคข้าวฟ่างมานั่งคุยกับป้าตาตรงนี้ลูกมาแค่อิฐก้อนเดียวอ่ะก็ฟ่างก็ยังถือได้ไม่กี่นาทีเลยลูกแม่หมวยนะอุ้มท้องข้าวฟ่างมาทั้งวันทั้งคืนตลอด24ชั่วโมงมาตั้ง9เดือนเลยนะลูกกว่าแม่หมวยจะคลอดข้าวฟ่างอ่ะข้าวฟ่างคิดว่าแม่หมวยจะเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ
พอแม่หมวยคลอดข้าวฟ่างเสร็จก็ยังไม่จบแค่นั้นนะลูกต้องมาคอยป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนมมาเช็ดอึเช็ดฉี่ให้หนูอีกไงไหนจะเสื้อผ้าที่หนูใส่อาหารที่หนูกินแล้วลูกส่งเสียหนูเรียนอีกแม่เขาเหนื่อยแล้วก็ทำเพื่อหนูมากมายกว่าที่หนูทำอีกใช่ไหมลูก
ครับ
ถ้าเทียบกับข้าวฟ่างที่ป้อนนมสดเมื่อกี้เล่นด้วยแป๊บเดียวข้าวฟ่างก็เบื่อแล้วใช่ไหมลูกแต่แม่หมวยเคยเบื่อหนูไหม
ไม่เคยครับ
งานบ้านที่แม่ให้ข้าวฟ่างช่วยทำอ่ะถ้าเทียบกับภาระหน้าที่ที่แม่ของข้าวฟ่างต้องทำอ่ะมันเล็กน้อยมากเลยนะลูกแค่นี้ข้าวฟ่างช่วยแม่ไม่ได้เหรอลูก
ผมเข้าใจแล้วครับ
จำคำป้าตาไว้นะลูกอะไรที่ลูกไม่ยอมเหนื่อยเพื่อแม่ แม่ก็ต้องเหนื่อยเพื่อลูกอยู่ดีแล้ววันนี้ข้าวฟ่างจะยอมเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกสักนิดเพื่อให้แม่ของข้าวฟ่างอ่ะได้สบายขึ้นได้ไหมลูก
ได้ครับถ้างั้นผมกลับบ้านไปช่วยงานแม่ก่อนนะครับ แม่ครับผมกลับมาแล้วผมขอโทษนะครับแม่ผมรู้ว่าแม่เหนื่อยและเสียสละเพื่อครอบครัวมาตลอดผมทำตัวไม่น่ารักแม่ให้อภัยผมนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะช่วยงานแม่ทุกอย่างเลยแม่จะได้เหนื่อยน้อยลงนะครับ
ขอบใจมากลูกแม่ได้ฟังแค่นี้แม่ก็ชื่นใจหายเหนื่อยแล้ว
ต่อไปผมจะไม่ดื้อกับแม่อีกครับผมรักแม่นะครับใครรักแม่บ้างครับคอมเมนต์รักแม่ไว้ได้เลยครับถ้าคอมเมนต์ใครขึ้นสีฟ้าแสดงว่าคุณจะโชคดี
ใครคอมเมนต์ไว้ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
Yeah!